พี่เล็กพี่เล็กลงให้ถึงขั้นสุดท้ายก่อนลงไปทีละขั้นเบรกหน้าไว้เบรกหน้าไว้เบรกหน้าไว้ลงให้ถึงขั้นสุดท้ายแล้วค้ำขาเบรกไว้ครับเบรกไว้ล็อกเบรกไว้เอาพอพี่เล็กพอตั้งลำไม่ตรงเอาแล้วขึ้นยืนแล้วอยู่หลังเลยนะไม่ต้องเบรกนะ ขึ้นยืนไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก เออ เอาใหม่นะเซฟมันหนัก แป๊บนึงลงมาทีเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆไปลงทีละขั้นลงทีละขั้นเบาๆทีละขั้นให้ถึงขั้นสุดท้ายนะเอาลงไปลงไปคำซ้ายคำซ้ายคำซ้ายเอาลงไปให้ถึงขั้นสุดท้ายก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดหยุดแล้วทีนี้ ขึ้นยืนให้ได้นะขึ้นยืนให้ได้แล้วตัวมาหลังเบรกไม่ต้องใช้นะ ตัวมาหลังนะตัวมาหลังนะเอาปล่อยเลยตัวมาหลังตัวมาหลังเลยมาหลังโอเคไปอย่าเบรก เจ็บไหมเจ็บไหม มีนมา ไม่เสียเอฟมันนักเสียเอฟมันนัก เมนมา เร็ว ไม่เสียเอฟมันโชกมันยุบด้วยแหละ เจ็บไหมเจ็บไหม มีนมา มีนมา มีนตุ๊ด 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 ไม่ได้ไป ไปไป ไปไปไปเลย เฮ้ยคอมเลยตัวสูงคอมเลย ฮะ ลุนก็ได้ ลุนก็ได้ไม่อย่าอยู่ในเกียร์เลยมีนมันปล่อยไม่ลงเราต้องกำคัดต่อเดี๋ยว เอาเปลี่ยนเกียร์ว่างก่อนจังหวะปล่อยรถแต่เดี๋ยวรถมันไม่ไหล โกมิน โกมิน โกมินกระทิงแดง โกมิน โกมินกระทิงแดง เออไม่กล้าไม่กล้า กลัวติดไข่ มีนปาตัวไปหน้าอย่าเบรกนะอย่าเบรกนะห้ามเบรกนะห้ามเบรกนะเบรกตุงลังกานะ ซ่อนเลยซ่อนให้ดีไว้ โดดเลยโอ้โอ้โอ้อย่า น้องใหม่อนุญาตไปได้พาไป พาไป พาไปพาไป เฮีย ทำไมเฮียเป็นแบบนั้นน่ะ เจ็บไหมเจ็บไหม เข็นลงมา ใส่เบรกหน้าอย่างเดียวเบรกหน้าอย่างเดียว ปล่อยคลัตช์ไปเลย ปล่อยเกียร์ว่างไปเลย ประธานมาเลยประธานชิดขวามาเลย ประธานชิดขวามาเลย ชิดขวาเลยแล้วมาเลย เขารักไอ้นี่เขาเทียบกัน ประธานมาขวาเลยครับขวาเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยมาไม่ประธาน น้องขึ้นคล่อมเลยขึ้นคล่อมเอาตัวไว้หลังแล้วปล่อยลงมา ล็อกเบรกหลังเลยประธานล็อกเบรกหลังเลยคอเบรกหน้าล็อกเบรกหลังคอเบรกหน้า
ไหนมาได้ไหนว่าจบดังนะ
ตีลังกาไปสองคนแล้วนะ ตีลังกาไปสองคนแล้วเบรกล็อกเบรกหลังเลยล็อกเบรกหลังล็อกเบรกหลังไว้ ปลัดลาวปลัดแต่เดิมลาวแต่เดี๋ยวปลัดแต่เดิมลาว ลงไปให้ถึงนู่นก่อนครับ ลงก็ได้ลงเข็นก็ได้หรือจะคล่อมก็ได้ลงเข็นดีกว่าเดี๋ยวมันตูลังกา
มาโอ้โห
เราพอลงเสร็จคล่อมเลยแล้วก็ปล่อยเลยเดี๋ยว
หัวมัน ระวังกับหน้า มาเก๋ลงดีฮะ
กระโดด กระโดดแล้วปล่อยรถไปหาจานหนึ่งเลยกระโดดปล่อยรถเลยปล่อยรถเลยปล่อยรถไปตรงนู้นเลย
ไม่น่าลงไปต่อ
โดดโดดปล่อยรถไปเลยปล่อยรถไปแล้วปล่อยรถไปนะจุน ผู้ขับครับผู้ขับทำอะไรครับ สายก็ได้ อนุญาตอนุญาต
ไอ้เด็กคนที่ขับ85หลงไปแล้วนะ ลงไปนู่นแล้วนะ
ไม่ใช่หลงไม่รู้ใครไม่รู้ใครใช้มาทางนี้
ผมบอกแล้วว่าไปข้างหน้าแล้วก็แกะรอยดีๆนะ พอขี่มาชนกลุ่มข้างหลังเอ้ากูไม่อยู่แล้ว
ผมก็บอกว่ามาทางนี้ถูกไหมบอกว่าไม่ถูกอ่ะ
อ๋อมาทางนี้เหรอพี่ทียาไปไหนมาทางนี้เหรอ
ฮะพร้อมได้
แล้วทำไมพี่ไม่บอกผมอ่ะ
ไม่พี่ยังไม่พามาแล้วพี่ยังไปย้อน
เอาแล้วกั้นท้องตาไปไหนเลยอ่ะ กลับแล้วเกียร์เหลา กลับบ้านแล้วเหรอ
พ่อไปก็ล้าวเดี๋ยวล้าวเลย
เดี๋ยวแล้ว
ไม่เดี๋ยวไม่อยากจะล้าวแต่โม่ถึงจุดนั้นถึง
แต่เดี๋ยวกองอันนี้ใน
ผู้กลับลงเลน ลงลายซ้ายเลย ลงลายซ้ายเลยซ้ายเลยครับลงซ้ายเลยซ้ายเลย ลงลายซ้าย
ลุงให้เป็นได้
ขึ้นไปเอามาหน่อยได้ไหม หมดเยอะมีอีก โอ้วันนี้ไม่มีโกโปร